อ่ะแอมโอโลโอครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีเข้าสู่รายการ GGwowGOTV ด้วยนะครับ แล้วก็กล่าวสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Variant Showdown ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ช่วง GG SAOVS New นั่นเองนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 22 แล้วนะครับผม ก็แน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นคลิปอัปเดตข่าวสารหลุดของ Sword Art Online Variant Showdown เนาะก็เหมือนเดิมนะครับ อัปเดตข่าวสารหลุดนี้ใครจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่นะครับ กรุณาอย่ามาจริงจังเนาะนะครับ ก็ผมก็ไม่ต้องพูดมากนักกันเพราะว่าหลายๆคนก็คงรู้นะครับ ว่าเออขึ้นต้นเขาว่าข่าวหลุดอะใครจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่นะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับบางข่าวอาจจะเป็นจริง บางข่าวอาจจะไม่เป็นจริง บางข่าวอาจจะเป็นจริง แต่มาช้ามาแน่นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้ละกันอ่ะโอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มทำการอัปเดตข่าวสารของ SAOVS part ที่ 22 กันเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวสารจากเกมเกมหนึ่งเดี๋ยวละกัน ก็ตอนนี้นะครับผม Sword Art Online Integral Fighter ของเรานะครับผมเนาะตอนนี้ฉลองครบรอบ 2,000 วันแล้วนะครับผม เรียกได้ว่าก้าวเข้าสู่ 2,000 วันแล้วนะครับผมสำหรับ Sword Art Online Integral Fighter ก็ได้ทำการแจกกาชาฟรีนะครับ 110 ครั้งก็ใครที่สนใจอยากจะกลับไปเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้ต้องบอกกันเลยนะครับว่าตอนนี้เกม Integral Fighter ยังเล่นสนุกสนานอยู่นะ แล้วก็เรื่องถามว่าเกมนี้มีความสมดุลไหมมันก็สมดุลทุกๆ skill นะ เพราะว่ารู้สึกว่า Integral Fighter มันจะเน้นที่คนเล่นมากกว่านะผมจะเน้นที่อาวุธเน้น skill แล้วก็เน้น skill play ด้วยนะครับผมเนาะคือ IF มันหลายอย่างไงแต่ว่าเกมมันชิวๆสบายๆนะครับผมเนาะแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ใช่แนวก็ได้ก็ไม่ว่ากันก็ใครที่เคยเล่นแล้วก็ยังไม่ได้กลับมาเล่นก็กลับมาเล่นกันได้นะครับผมสาว Sword Art Online Integral Fighter เองนะครับผมเนาะอ่ะโอเค มาขายของเกมอื่นแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอัปเดตข่าวสารของ Sword Art Online Variant Showdown เลยละกันนะครับผมเนาะ ก่อนเดิน ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กัน เดี๋ยวเราจะมาพูดคำเตือนก่อนเลยละกันแน่นอนเหมือนเดิมคือ ถ้าเกิดคลิปนี้มีการพูดผิดลิ้นพันประการใด หรือติดขัด หรือติด error ติด bug ต้องกราบขออภัยทุกผู้ชมด้วยละกัน แล้วก็เหมือนเดิมคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการอัปเดตข่าวสารของ Sword Art Online Variant Showdown part ที่ 22 เลยละกันนะครับผมเนาะต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่า ตู้ใหม่ที่กำลังจะมาใน part 2ของฉลองครบรอบ0.5 Festival part ที่ 2 เนี่ย ต้องพูดเลยว่าตู้ใหม่ที่มาเนี่ย แม่งเป็นตัวละครที่ เกินคาดมาก ผมไม่นึกว่าเขาจะเอา2ตัวละครนี้เข้ามาในตู้ด้วยท่านผู้ชม แล้วเป็นตัวละครตู้เซตแรกที่อยู่คนละโซนเลยนะครับ เป็นตู้แรกนะ ตู้แรกที่อยู่คนละโซนไม่ใช่อยู่ธีมเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็นตู้ 0.5 part ที่ 2 ที่รู้สึกว่า artwork แม่งสวยมากนะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าอันนี้ขออนุญาตเล่านะ ถ้าผู้ชมจำคลิปที่ผมเปิด Ability 0.5 ปี part ที่ 1 ได้ไหมอ่ะ ซึ่งในคลิปนั้นนะผมได้ทำการเปิดตู้นี้ไป จริงๆอยากจะบอกก่อนเลยนะครับว่าความจริงแล้วในคลิปเนี้ยผมน่าไปเปิดตู้ Idol part ที่ 1 ด้วย เป็นไปเปิด step ที่ 3 มั้ง ซึ่งเหตุผลที่ผมไม่ลงเพราะว่าตอนแรกผมตั้งใจว่าเราจะทำงี้คือเดี๋ยวผมจะเอาเพชรบางส่วนที่ผมฟาร์มจาก live stream part ล่าสุดเนี่ย จะเอาไปเปิด step ที่ 4 ของตู้ไอดอล ซึ่ง ตอนแรกจะเปิดแหละ แต่ลืมไปว่า ไอ้พวกตู้ครบรอบเนี่ย มันจะอยู่ถึงสิ้นเดือนนี้ก็คือสิ้นเดือนของพฤษภาคมใช่ไหม ผมก็เลยแบบอ่ะ งั้นยังไม่รีบเปิดดีกว่านะครับผมเนาะ ตอนแรกก็จะเปิดแล้วนะครับ แล้วก็ตอนแรกผมมีความคิดว่า เอ้ย เราจะเอาไปเปิดตู้เขาดาวต่อ เพราะว่าในใจอยากได้คีโตะเพราะว่า artwork มึงสวยมากนะครับ แล้วก็ชุดเท่มากอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วทีเนี้ยวันเนี้ย วันที่ 12 พฤษภาคมตอนประมาณบ่าย 3หรือ 4 โมงกว่าๆเนี่ย ผมไปเห็นข่าวหลุดจากเว็บไซต์นี้ไว้ก็คือเว็บไซต์ที่ผมไปเอาข่าวหลุดมาที่เนี่ย แล้วทีนี้เห็นเขาอัปโหลด ผมก็เลยลองเข้าไปดู เฮ้ย ไอ้เหี้ย เอาจริงดิ ตัวละครสองตัวละครใหม่ ที่มาแบบเกินคาดมากๆ แล้วแบบผมเชื่อเลยว่า คนที่กำลังเล่นน่ะ น่าจะเปิดลงทุนแน่ๆนะครับ ซึ่งสำหรับตู้ Sword Art Online Variant Showdown Festival 2 ครบรอบ 0.5 ปี part ที่ 2 ก็จะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าอาซึนะ Original Scale Version SAO and Laila ชุดใหม่นั่นเองนะครับผม โอ้โห เรียกได้ว่าเกินคาดจริงๆนะครับ ก็จะเป็นอาซึนะชุด Original Scale Version SAO แล้วก็ไลล่าชุดใหม่นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะไป ดูรูปตัวละครก่อนเลยละกันนะครับผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับข่าวอัปเดตข่าวสารหลุดวันนี้ก็อาจจะเยอะระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าอาจจะเยอะไม่เท่ากับ part ก่อนเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะมาดู รูปตัวละครก่อนเลยละกันนะครับผมเนาะ อ่ะอันนี้คือ ตัวละครอาซึนะนะครับอยู่ไหนนี่ครับผม นี่คืออาซึนะ Original Scale Version SO ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า คือตอนแรกอะ ตอนเห็นภาพหลุดอะ คือผมตกใจมากแบบ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่คือตู้ part ที่ 2หรอ คือตอนแรกผมเห็นแค่อาซึนะเว้ย แล้วทีเนี้ย ตัวต่อมาเว้ย ไลล่าครับ อันเนี้ย บอกเลยเกินคาดมาก แต่ทางผมอะแอบเดาในใจว่า เฮ้ย อยากให้ไลล่า มาเป็น part ที่2เว้ย แล้วแม่งมาเป็น part ที่2จริงนะครับ และขอบอกก่อนเลยนะครับว่าสำหรับไลล่าชุดเนี้ย ใครก็ตามที่เคยอ่าน story ล่าสุดตอนที่ไลล่าได้ร่างนี้นะ ใครที่อ่านจะรู้อยู่นะครับว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ไลล่าจะใช้ดาบคู่เหมือนคิริโตะนะก่อนหน้านี้ ไลล่าเคยพูดว่าเขาเคยใช้ดาบใหญ่มาก่อน นี่คือหน้าตาร่างไลล่าเวอร์ชันดาบใหญ่ซึ่งแบบอุ้ยดาบใหญ่จริงนะแล้วประเด็นคือเป็นดาบใหญ่คู่ด้วยนะครับผมเนาะ เปลี่ยนจากดาบใหญ่เป็นดาบคู่นั่นเองนะครับผมเรียกว่าโอ้โหชุดคือสวยมากแล้วเชื่อไหมพอผมเห็นไลล่าร่างเนี้ยผมชอบนางนะ ผมชอบผมแอบหลงรักนางทันทีไว้เมื่อนางปล่อยผมแบบไอ้เหี้ยไลล่ามึงสวยมากเลยอะคือแบบผมบอกเลยผมจะลงทุนเปิดแน่ๆนะครับแต่ไม่รู้มันจะออกหรือเปล่าคือในใจอยากไปการันตี step ที่4เลยเพราะว่าแบบเฮ้ยคนลงทุนแต่ ความสามารถจะเก่งไหมอันนี้ค่อยว่ากันอีกที นะครับเดี๋ยวกลับไปดูที่อาร์เซนะต่อนะครับนี่ อันนี้คือ artwork 0นะครับนี่แล้วก็นี่คือ artwork 70นะครับนี่แบบโห ดูดิ รูปมันสวยมากแล้วใครก็ตามที่เป็นสาวอาซึนะ ตอนที่นางใช้ท่ามาเธอร์ไซโออ่ะน่าจะรู้สึกแบบว้าวอ่ะว้าวเฮียแบบไอ้เฮียแบบคือเอาจริงปะ ผมจำได้เลยตอนที่มันเอา Original Scale มาฉายไทยทุกคนว้าวฉากนี้มากแบบเฮ้ยแบบยูกิโผล่มาแล้วก็อาซึนะแบบใช้ท่าแบบมาเธอร์ไซโอแบบไอ้เหี้ยแบบยัดแค่โคตรสวยนะครับแล้วก็ตรงนี้มันเป็นปีกใช่ไหมแล้วก็แบบมาเธอร์โรซาริโอตุ๊ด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 แบบเหี้ยแบบโคตรสวยนะครับขนาดผมไม่ได้ดูแล้วอันนี้บอกก่อนผมไม่ได้ดูในโรงนะแต่ว่าผมไปหาดูใน แอปนี่แหละนะครับก็แบบเฮ้ย ไอ้มันสวยมาก นะครับผมเนาะเอาจริงๆการที่มันเอาอาเซนาร่างนี้มาขายก็มันก็ควรขายแหละเพราะว่าขนาดคีโตแกอะ Starburst Stream นะแต่เป็น Starburst Stream ของเวอร์ชัน Original Scale <laughs> ไม่รู้ทำไมนะคือถ้าไม่ตายมึงไงคิโตะมันเป็นเวอร์ชัน Original Scale นะแล้วทีนี้ถ้าเกิดมันสมมติมันจะขายคิริโตะเวอร์ชัน Original Scale มันจะทำท่าไงวะท่าเดิมดิถ้าเพิ่มเติมคือเป็น art ใหม่ <laughs> นะครับผมเนาะอ่ะอันนี้คือรูป กาชาใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูรอบนึงว่าหน้าตารูปตู้เป็นไงนะ นี่นะ จำเอาไว้นะ Festival 0.5 Accessory Part ที่2นะครับนี่จำเอาไว้นะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อมานะครับก็อันนี้เป็นรูปตู้ Ability นะครับนี่อันนี้คือ Ability Part ที่2เด้อ อาจจะผมจะพาท่านผู้ชมไปดูรูปให้ว่าเป็นไงนะ คือคลิปนี้อาจจะซับซ้อนเดี๋ยวเพราะว่าผมไม่มีการตัดเลยนะคือแบบเปิดแบบสดๆร้อนๆให้ท่านผู้ชมเห็นว่า มันเป็นยังไงเวลาผมบางทีทำคลิปอะไรมานี้นะครับหาแป๊บนึงนะ เฮ้ย ability อยู่ไหนวะ นี่ไง อันนี้ของ ยูกินะครับ หน้าตาประมาณนี้แล้วก็ไลล่าอยู่ไหนวะ เอาผมไม่ได้โหลดเหรอ นี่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  เอาจริงปะ ability ไลล่าสวยนะ ดูดิ รูปนางสวยนะ นี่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 ก็อันนี้คือหน้าตาของ ability ใหม่ นะครับ ก็ใครที่ชอบ ability ก็เตรียมซื้อได้เลยนะครับผมเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับ ด้วยความที่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนพฤษภาคมเนาะก็แน่นอนนะครับว่า เดือนนี้ จะมี2ตัวละคร เป็นวันเกิดของตัวเองคือลิสเบธกับยูกินั่นเองนะครับ ก็ใครที่เป็นสายตู้วันเกิดนะครับ เตรียมเปิดได้เลยนะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในการขายแบบ2ตู้นะ ก็คือตู้ธรรมดาแล้วก็เป็นตู้แบบ step up เด้อนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูชมไปดูรูปนะ ว่าหน้าตารูปเป็นไงนะครับผมเนาะก็ รูปค่อนข้างสวยนะครับนี่ของยูกินะครับ อันนี้ตู้ Happy Birthday นะ รู้สึกว่าสองคนนี้คือน่าจะขายนะ เพราะว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมสังเกตดี ถ้าเกิด ability วันเกิดของคนไหนอะ ไม่มีตัวละครในเกมเนี้ยเขาแจกนะ ตัวอย่างเลยตัวละครตัวแรกที่มันแจกคือน้องต่าย และตามด้วยน้องเซริสกาและตามด้วยคุณเซริสกาซึ่งแสดงว่าตัวละครไหนที่ไม่เคยมีในเกมนี้น่าจะแจก นะครับผมอันนี้คือลิสเบธนะครับ แล้วก็ยูกิเด้อ โอเค แล้วก็แน่นอนนะครับว่ามีตู้หนึ่งเอากลับมาขายก็คือเป็นตู้ที่มีชื่อว่า Reward Quest Sale นะครับ ก็คือเป็นตู้ Reward ซึ่งในรูปตู้เนี้ยมันเป็นคิริโตะ and ชินอนชุด Cyberpunk ด้วยผู้ชม ก็ใครที่เคยพลาด คิริโตะกับชินอน Cyberpunk สามารถมาเปิดกันได้นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเคยมีนะผมทั้ง ID เก่าแล้วก็ ID ใหม่ที่เล่นอยู่ปัจจุบันนะ ก็ใครที่เป็นสายเก็บตัวละครที่ไม่เคยมีก็มาเปิดกันได้ ระบบสำหรับตู้ Reward Quest Sale นะครับผมเนาะ ไหนมีอะไรอีกไหม โอเค แล้วก็มีอะไรมาเดี๋ยวผมขอดูหนึ่งใช่อีเวนต์นะครับผม อีเวนต์ใหม่นะครับ นี่ นี่คือชื่ออีเวนต์นะครับผมก็จะเป็นรูปไลล่าแล้วก็แน่นอนนะครับว่าสำหรับ ability ที่เขาแจกรอบนี้เป็น ability ของชินอนชุดฉลองครบรอบ 0.5 ปีนั่นเองนะผมเนาะซึ่งตอนแรกเหมือนเขาบอกว่าเขาจะแจกในอีเวนต์ PVP ไปมาเขาปรับใหม่คือแจกในอีเวนต์เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวรอดูความสามารถของชินอนเลยละกันนะครับว่า ความสามารถนางเป็นยังไงเนาะ แล้วก็เช่นกันครับผมมี2อีเวนต์ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาคือเป็นอีเวนต์ Monster Assault Part 3นะครับผมเนาะก็ The vs Evil for Titan นะครับก็จะเป็นบอสตัวนี้แหละนะครับแน่นอนนะครับว่าใครที่โทรศัพท์แรงเชิญเล่นได้เลยนะครับผมส่วนตัวสำหรับด่าน Monster Assault เนี่ยผมเล่นได้แค่ part 1นะเพราะว่ามันเป็น Green Eye ไงแล้วทีนี้ Green Eye มันเวลาเราจะเคาน์เตอร์เลยแล้วมันเคาน์เตอร์ง่ายนะครับผมเนาะแน่นอนนะครับว่าของที่แจกไอเทมก็จะเป็นของสวมใส่คือเป็น รูปของอะไรนะเป็นปีกรู้สึกว่าถ้าเป็น Green Eye จะเป็น เขาใช่ไหม Skull Reaper จะเป็นหางแล้วก็ พี่ใหญ่ใน LO นะครับก็จะเป็นปีกนะครับผมเนาะก็ใครที่เป็นสาย เอาของไอเทมแต่งตัวก็เชิญได้เลยแล้วก็มีอีเวนต์หนึ่งที่เข้ามาเช่นกันคือ Reward Quest Gun Gale Online Art ก็หลักๆที่เขาแจกก็จะเป็นนี่ครับผมตุ๊กตาชินอนครับ นะครับผมก็น่าจะเป็น quest เหมือนกับไอ้เจ้าด่านคิริโตะใช่ไหมที่เป็นเพิ่ม EXP ฟรีไม่ก็Monster Assault Quest ที่แบบจะอยู่ใน quest รองๆนะครับผมเนาะก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราทำ quest ก็น่าก็คือเหมือนเดิมแหละถ้าเกิดว่าเราทำ quest ตามที่เขาบอกทั้งหมดนะครับเราก็จะได้ตุ๊กตาชินอนมานะครับก็ ใครที่เป็นสายเก็บ ไอเทมประเภทนี้ก็เตรียมเก็บไว้เลยซึ่งแน่นอนนะครับว่าผมคือหนึ่งในนั้นที่ ต้องเก็บให้ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยเก็บของคิริโตะใช่ไหมแล้วทีเนี้ย ID หลักผมหาย ID หลักผมหาย แล้วทีนี้ต้องมาได้ ID อสโตแทนแล้วทีนี้ ID อสโตมันไม่มีตุ๊กตาคิริโตะกูก็เลยแบบ มันจะมีตุ๊กตาใครแทนบ้างสรุปคือมีชินอนก็โอเคโล่งใจหน่อยนะครับผมเนาะก็เตรียมเก็บกันได้เลยนะครับผม2อีเวนต์ใหม่นะครับ มีอะไรอีกไหมนอกจาก เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าน่าจะหมดแล้วเนาะ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าผมพูดไปแล้วพูดไปหมดแล้วเคยมีตู้ใหม่ ability ใหม่มีตู้ reward quest Happy Birthday อีเวนต์ใหม่ นะครับมีอีเวนต์ใหม่ประมาณ3อีเวนต์แล้วก็รวมถึง รูปภาพ2ตัวละครใหม่ที่ กำลังจะมาใน part 2คืออาซึนะ Original Scale SAO Version แล้วก็ไลล่าชุดเวอร์ชัน2นะครับผมเนาะก็ เอาเป็นว่าประมาณนี้เลยละกันเนาะไม่น่ามีแล้วเนาะ โอเคก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมสำหรับ ในการอัปเดตข่าวสารข่าวหลุดของ Sword Art Online Variant Showdown ก็น่าจะประมาณนี้เลยเนาะก็ ไม่น่ามีอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าข่าวรอบนี้ก็ตามที่บอกค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ขออภัยที่ในการพูดบางจังหวะอาจจะมีการพูดผิดหรือลิ้นพันก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะว้ากับตู้ใหม่แล้วเพราะว่าเฮ้ยมันเกินคาดจริงว่ะที่แบบอยู่ดีมันหยิบอาซึนะ Original Scale SO Version มาขายไว้ท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยว รอดูถ้าไม่ตายเลยว่า ถ้าไม่ตายมึงเนี่ยอาซึนะ จะเป็น Star Splash หรือ Matter Rosario อันนี้ต้องรอดูนะครับผมเนาะอย่างคิริโตะมันเคยทำตัวหนึ่งคือ Waffle Style เดี๋ยวท่าใหม่เดี๋ยวรอดูของอาซึนะว่ามันจะใช้ท่าใหม่ไหม เดี๋ยวรอดูนะครับ โอเคถ้างั้นก็ bye bye ครับงั้นก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ใครที่ไม่มีอะไรพอใจก็ พูดคุยกันได้นะครับผมนั้นก็ไปแล้วบ๊ายบายครับ
てく過去の闇だって今輝くよ。